ก็เป็น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมา haul ของที่เราเพิ่งไปช็อปมา ก็คือช่วงนี้ไปเที่ยวบ่อยมาก ก็เลยแบบมีของที่ช็อปมาค่อนข้างเยอะนิดนึง หลักๆ น่าจะเป็นแบบที่เวียดนามอ่ะ เราโดนกันไปแบบประมาณ สี่สิบ ล้านดองได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนนะคะ ที่ได้มารู้สึกว่าภูมิใจมากๆ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยเป็น adidas samba นะคะ X กับ walesbonner นะ อันนี้จริงๆเขาออกมาทั้งหมด สี่ รุ่นเนาะ แล้วก็ที่เฟนเจอแล้วแบบมีไซส์ก็คือเป็นรุ่นนี้คู่นี้คู่เดียวคู่สุดท้ายของช็อป ได้มาแบบราคาที่ไม่ได้resale อะทุกคน คือถ้าเกิดว่าร้านพีอะมันก็พอมีของแหละ แต่ว่ามันก็จะแบบแพงใช่ปะคู่นี้เฟนได้มาในราคาประมาณ หกพัน กว่าๆ หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดพัน อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันแบบน่ารักมากชอบมาก จริงๆอะชอบคู่ที่มันเป็นสีครีมมากกว่า แต่อันนั้นคือไม่มีไซส์ไง ก็เลยเกลอด แล้วคู่นี้นะคะก็คือซาโลมอนนะคะ เป็นรุ่นที่แบบไม่เคยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันสวยดีก็เลยแกล้งๆส่งรูปไปให้ชีกันว่าเอออยากได้ไหมสรุปมีของแล้วก็มีไซส์เราก็เลยต้องเสียทรัพย์ซื้อให้นางไปนะคะ คู่นี้ประมาณ แปดพัน บาท ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ได้มาจากเวียดนาม คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบมันเยอะมากเลย ขอเริ่มที่น้องคนนี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดู vlog ที่เฟนไปที่เวียดนามก็น่าจะเห็นว่าเฟนได้น้องคนนี้มาในราคาที่แบบดีมาก คือได้มาราคา สองหมื่น นิดๆนะคะ กับ Dior Vintage ใบนี้เป็นรู้สึกว่าร้านกระเป๋าแบรนด์เนมวินเทจที่ที่เวียดนามราคาดีกว่าญี่ปุ่นนะ แล้วก็ของก็ถือว่าคุณภาพดีเลยได้ใบนี้มาคือแบบภูมิใจอะ I love I love เวียดนาม คืออันเมื่อกี้เฟนได้มาจากร้าน Compound Garment นะคะ ก็คือจะเป็นร้านแบบ multi-brand ที่เขาจะมีพวกแบรนด์เวียดนาม แล้วก็มีร้านขายของแบบพวกแบรนด์เนมวินเทจมือสองอยู่ที่นั่นด้วยเนาะ อันนี้เฟนก็ได้มาจากร้าน Compound Garment เหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์เวียดนามชื่อว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ได้มาเป็นหมวก หมวกหนัง น่ารักมาก มันจะมีdetail ตรงเนี้ย แล้วมันก็คือสามารถใส่ได้สองฝั่ง คือสามารถที่จะใส่ได้ทั้งแบบข้างหน้าแบบนี้ แต่ตอนนี้มัดผมอยู่มันอาจจะแปลกๆหน่อย แล้วก็ใส่อันนี้เป็นด้านหลัง คือใส่ไปแล้วที่แบบฮ่องกง แล้วก็คนถามเยอะมากว่าของอะไรนะคะ เราก็ได้กางเกงวอร์มมา เป็นกางเกงวอร์มแบบใส่ง่ายๆ คือช่วงเนี้ยเขากำลังฮิตแบบกางเกงที่มันขาใหญ่ๆ คาโก้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นกางเกงวอร์ม แล้วก็มีโลโก้ของเขานะคะ ขาคือแบบใหญ่มาก รู้สึกว่ามันน่าจะใส่สบายนะคะ แล้วก็มีdetail ตรงนี้เป็นตรงเชือกที่แบบเป็นสีๆ อันเนี้ยใส่ขึ้นเครื่องน่าจะเลิศ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะที่แบบใส่แล้วมันจะมีความแหวกแหวกเว้าๆ มีความเป็นตาแซบ นี่ก็ได้มาแบบราคาไม่แรงเลย สองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าเวียดนามคือเลิศนะ ชอบราคาดี แล้วก็ได้น้องคนนี้มาให้พี่กันด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าแบบเขาเรียกว่าผ้าอะไรอะแต่มันดูใส่แล้วเย็นๆดี นี่เวียดนามไม่ได้มีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงนะจ๊ะเสื้อผ้าผู้ชายก็เลิศเหมือนกัน ตัวนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่แบบไม่แพงอะสี่ห้าร้อยแล้วก็มีกางเกงอันนี้น่ารักมาก คัตตง cutting ใดๆคือดีเลิศนี่เป็นกางเกงคาโก้นะคะสีออกแบบ เขียวขี้ม้า อันนี้อ่านชื่อแบรนด์ไม่ออกอ่ะทุกคน แต่ว่าอยู่ในร้าน Compound Garment แหละ นี่น่ารักอ่ะคัตตง cutting คือดีแล้วแบบราคาพันนิดๆ คือถ้าเป็นแบบพวกซาลงซาร่าแบบนี้คือน่าจะสามสี่พันอยู่นะ อันนี้ก็ได้มาจากร้าน Compound Garment เหมือนกัน เป็นผ้าแบบ เย็นๆใส่สบายๆ แล้วก็เป็นลายทหาร ทุกคนคือมันแบบน่ารักมาก แล้วก็ใส่สบายมากๆนะคะ เฮ้ยทุกคนจะหาว่าแบบเราอวยเวียดนามเกินไปไหม แต่ว่าแบบเฟนชอบจริงๆไปแล้วแบบอินอะเพราะของมันถูกราคาดีมากๆ ลายทหารกำลังมานะทุกคน พวกคากงคาโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ตัวนี้คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยเป็นของ E หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มันจะเป็นแบบผ้าล่มๆ แล้วก็มี detail แบบพวกกระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย คือแนวเนี้ยมันกำลังมาแล้วเฟนชอบใส่เสื้อผ้าสไตล์นี้อยู่แล้วก็เลยจัดมาแบบไม่คิดเลยจ้ะ คือตอนนั้นเสียสติจริงๆ <laughs> มาดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ ต่อไปก็คือมาม่าไวรัสจ้ะแบรนด์ดังที่สาวไทยชอบมากๆนะคะเฟนก็ได้เป็นเสื้อตัวนี้มาที่เขาแบบฮิตๆกันอ่ะเป็นเหมือน signature ของมาม่าไวรัสเลย ใส่แล้วโปเวอร์โปฉ่ำ แล้วใครที่จะไปซื้อที่เวียดนามนะคะ จะบอกว่าของอ่ะก็คือน้อยมาก เพราะว่าแม่คงแม่ค้าคือหิ้วกันฉ่ำใครอยากได้อะไรอ่ะแนะนำว่าให้แบบเท็กซ์ไปหาเขาก่อนแบบไปจองไปจองอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดว่า walk in เข้าไปอ่ะของมันน้อยมากๆจริงๆทุกคนเพราะว่าแม่ค้าไปหิ้วกันแบบฉ่ำมาก ราคาแม่ค้าบวกกันไปค่อนข้างสูงอยู่นะถ้าถามเฟนอะได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็ได้เป็นเสื้อลูกไม้อันนี้มาด้วย มองแบบนี้อาจจะงงๆว่ามันใส่ยังไง ก็ได้น้องคนนี้มาเป็นชุดเซ็ตนะคะ สีชมพูที่แบบ สาวไทยมีติดบ้านเป็นชุดที่มีทุกบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงของมาม่าไวรัสที่ใส่แล้วแบบ สั้นจุดมีความเป็นแหนมตุ้มจิ๋ว <laughs> คือต้องผู้หญิงที่ขาเล็กเท่านั้นที่ใส่ได้แต่ถามว่า เราแคร์ไหมก็คือไม่แคร์เห็นว่ามันน่ารักก็เลยเอามาก่อน จริงๆเอามาใส่เป็นแบบบ็อกเซอร์แล้วก็ใส่กางเกงข้างนอกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ สั้นมากๆจริงๆอะทุกคนคือ feel feel กางเกงในอะ มาม่าไวรัสอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็น เสื้อลูกไม้บางๆแบบนี้ feel see-through ใส่แล้วแบบหวานๆต่อไปก็จะเป็นของที่เราได้มาจากร้าน ออฟจอฟเป็น multi เหมือนกันนะคะ เราก็ได้ของมาประมาณนึงไม่ได้เยอะมาก เป็นชุดเซ็ตสีชมพูแบบนี้ มันจะมาสองชิ้นแบบนี้คือจะใส่เดี่ยวก็ได้หรือว่าจะใส่แยกก็ได้อะ น่ารักมาก คือร้านเนี้ยมันเป็นเสื้อผ้าเวียดนามที่ อาจจะยังเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ mass มาก แต่เป็นว่าดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะเก๋มีสไตล์แล้วก็แบบ มีความเท่อะนึกออกปะมีความไม่ซ้ำ และที่สำคัญ cutting อะไรอย่างเงี้ย ดีผ้าดี ตัวนี้ก็เป็นเสื้อคอถ่วงที่ได้มา น่ารักมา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 กบ้าไปแล้วอะมีความยั่วยั่วนิดนึง พวกแบบเนี้ยคือเห็นแบบเนี้ยอาจจะแบบงงไม่รู้ว่าใส่ยังไงไม่สวย แต่พอใส่จริงๆแล้วมันสวยมากๆ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ น้อยชิ้นปะ น้อยชิ้นเวอร์ ปิดอะไรไม่ได้เลย คือเขาจะมาพร้อมกับเซตกระโปรง เดี๋ยวหาก่อน งงไปหมด กางออกมาแล้วคืองง ดูดิมันคืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบผ้าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วคือสวยมาก ต่อไปก็จะเป็นของที่ได้มาจากร้านไรเดอร์นะคะ อันนี้คือแบบกางเกงที่ cutting ดีเวอร์ ราคาอันนี้ก็ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ดอง ก็ประมาณพันหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ cutting คือคือจึ้งมาก มันเป็นกางเกงที่แบบมีความ formal หน่อยๆ แบบผ้าดี ผ้าหนา ผ้าทิ้งตัว เลิศมากเลยอะชอบมากอะทุกคน ใครที่จะไปเวียดนามนะคะ แนะนำแบรนด์นี้เลิศได้กางเกงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปก็เป็นชีบายชินะคะ เราก็ได้รุ่นที่แบบฮิตๆกันอะเป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ ที่มันจะมี detail แบบเป็นลูกไม้อันเนี้ย แล้วเขาก็จะชอบเอามาใส่กับ ตัวนี้ ใส่แล้วก็คือเป็น feel แบบสาวเวียดเลยนี่เป็นเซตที่คนไทยมีติดตู้กันทุกบ้านเหมือนกัน มาต่อกันที่อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า The Beauter มั้ง เออ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบแนวยูนิเซ็กซ์เนาะ แล้วก็จะมีแบบความเก๋ อันนี้เฟนไม่ได้อะไรมาเท่าไหร่ เฟนได้มาแต่ของพี่กันก็คือเป็นเสื้อยืด พี่กันนี่ได้ของฟรีเยอะนะช่วงนี้ นี่เป็นเสื้อยืดแบบลายเก๋ๆ แล้วก็ผ้าดีนะคะ คือผ้าไม่ได้แบบกิกกอกกองแกง ผ้ามีความหนาอยู่ เป็นผ้าแบบแนวแบบผู้ชายเกาหลีชอบใส่อ่ะ นี่ แล้วก็ได้หมวกมานะคะสองใบ เป็นสีครีมกับสีน้ำตาล ตอนนี้เฟนได้มาอันนี้มันเหมือนมันเซลล์อยู่ด้วยมั้ง ได้มาสามชิ้นแบบพันหน่อยๆอ่ะ โคตรคุ้ม ต่อไปก็จะเป็นของที่ได้มาจากร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่ที่เวียดนาม Proud to present อีกแล้วกับเสื้อน้องคนนี้ นี่มันเป็นแบบว่าเสื้อฮาเล่ เป็นเสื้อหนัง แบบนี้แต่ว่ากลิ่นคือฉ่ำอยู่เดี๋ยวต้องต้องเอาไปซักแห้ง คือใส่ออกมาแล้วมันแบบน่ารักมากแล้วแบบราคาไม่ถึง สองพัน ด้วยมั้ง ก็เลยจัดมานะคะ จะได้ใส่ตอนไหนไม่รู้ที่แน่ๆอะ ต้องเอาไปซักก่อนเพราะว่ากลิ่นแบบกลิ่นหนังแล้วก็กลิ่นแบบเสื้อผ้ามือสองอะนึกออกไหม แล้วก็ได้หมวกมา นี่เป็นหมวกยีนนะคะ น่ารักเหมือนกัน ทรงคล้ายๆกับไอ้หมวกหนังเมื่อกี้ที่เราได้มาเลย แล้วก็ได้กระโปรงมาทุกคนแบบกิ๊กกอกกองแก๊ง ตัวละแบบสองร้อยอย่างเงี้ย นี่เป็นกระโปรง พลิ้วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้น้องคนนี้มาด้วยทาดานี่ก็คือเป็นแบรนด์กระเป๋าเวียดนามนะคะ ที่น่ารักมาก กล่องคือใหญ่ โบฮีเมียนสุดๆ ใบนี้ได้มาน่าจะประมาณ สองพัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ สองพัน ไม่ผิด ราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นกระเป๋าที่แบบมีความสันสานแล้วก็เป็นสายๆ ก็คือสะพายปุ๊บลุคเต็มเลยจ้ะ ลุคดูมีอะไรเลยสำหรับใบนี้คือน่ารักมาก ชอบ คือเขามีหลายแบบนะ แบบที่ไม่มีสายๆอันนี้ก็ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ร้านนี้ที่ไปช็อปก็คือ เขาไม่รับบัตรเครดิตนะ แต่ว่าเราสามารถแบบโอนเป็นเงินไทยได้ เขารับบัญชีไทย น่ารักอ่ะ ยังไม่มีโอกาสได้ใส่เลย ของที่ซื้อมาตรงนี้คือแบบยังไม่ได้ใส่เลยอะต่อไปนะคะก็เป็นของที่ได้มาจากที่ไทยบ้างแหละ เป็นแบบเสื้อผ้าที่ได้มาจากงานเซลล์ของ Selesit นะคะ ได้มาสามชิ้น คือมันลดแบบเยอะมาก อันแรกจะเป็นเดรสแบบนี้นะคะ เป็นเดรสผ้าผ้ายีนยีนสีขาว แล้วก็มี detail แบบเป็นรูปหัวใจสีแดง คือมันลดแบบเยอะมากเลยอะราคาอยู่ไหมไม่อยู่แล้วอะแต่ว่ามันเหลือประมาณ สามสี่ พันจากราคาเต็มเป็นหมื่นอะ แล้วก็ได้น้องคนนี้มาเป็น blazer นะคะ ที่มันจะมีความแบบลูกไม้เอ่ยใด เรารู้สึกว่ามันน่าจะได้ใส่บ่อย mix and match ได้ง่าย แล้วก็ดูแบบเป็น formal ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่ น่ารักมาก โคตรคุ้มอ่ะตัวนี้ที่ได้มา เอามาใส่กับกางเกงเมื่อกี้หรือว่ากระโปรงของชีบายชีก็คือได้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ได้มานะคะ ก็นี่ จะเป็นแจ็คเก็ตยีนของ Selesit น่ารักมาก มันจะมี detail แบบนี่เห็นปะ ลายดอกไม้กระจุ๋มกระจิ๋มมีความเท่แต่ว่าความหวาน มันใส่ได้บ่อยดี เฟนก็เลยก็เลยจัดมานะคะ รู้สึกว่าโคตรคุ้ม แล้วก็ได้น้องคนนี้มาด้วยเห็นปะที่ใส่อยู่นะคะ เป็นต่างหู ลดเหลือแบบหกร้อยบาทอะทุกคน ราคามันดีมากก็เลยได้มานะคะ แล้วเฟนก็ได้น้องคนนี้มาด้วยนะคะ จากงานเซลล์ลิสติกคือเหมือนงานที่เขาจัดอะมันจะมีแบบที่เป็นพวก แบรนด์เนมมือสองที่เจ้าของแบรนด์เขาเอามาขายกันด้วย เฟนก็เลยได้มาเป็นเสื้อ blazer เป็นแบบ crop แบบนี้นะคะ ของบาลองได้มาแบบพันกว่าบาทสองพันโคตรคุ้มนี่ น่ารักมากเลย และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เรา ช็อปมานะคะ แล้วก็เอามารวบรวมไว้ในคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากให้เฟยมาทำ haul ช้อปปิ้งนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกัน จริงๆก็มีแบบช้อปปิ้งเยอะๆ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ตอนนี้ห้องคือรกมาก เพราะว่า โชว์เสร็จปุ๊บก็โยนโยนโยนกระจายเต็มห้องไปหมดเลย ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกัน เดี๋ยวไว้ ใครที่ชอบคลิป ใครที่ชอบคลิปเปิดถุงช็อปประมาณนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันเนาะเดี๋ยวไว้มาทำให้ใหม่อีก เพราะเราก็เป็นแบบสายช็อปอยู่แล้วไง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย